คณะสงฆ์พร้อมภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนสถานศึกษาตลอดจนเยาวชนร่วมขับเคลื่อนพื้นที่สุขภาวะวิถีพุทธเขตเมืองเปิดเวทีกลุ่มพระสงฆ์และเยาวชนพุทธจิตอาสาเพื่อการพัฒนาสถานศึกษากับพื้นที่สุขภาวะ ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 WBTVwatyannawa เขตสาทรกรุงเทพมหานครได้มีพิธีเปิดเวทีแลกเปลี่ยนในโครงการพัฒนาระบบจัดการพื้นที่และเครือข่ายองค์กรสุขภาวะตามแนวพระพุทธศาสนากลุ่มพระสงฆ์และเยาวชนพุทธจิตอาสาเพื่อการพัฒนาสถานศึกษากับพื้นที่สุขภาวะ ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวารองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่ 2เป็นประธานเปิดงาน พร้อมกันนี้พระธรรมวชิราจารย์รองเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดวัดสุวรรณารามนายพงศักดิ์ธงรัตนะผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กรสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพคณะสงฆ์ดร.สายชนปัญญาชิตอาจารย์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัชพลสิริสวัสดิ์อาจารย์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้อำนวยการผู้แทนสถานศึกษานักเรียนนักศึกษาจิตอาสาเข้าร่วมในโครงการ ทั้งนี้พระธรรมวชิรโมลีได้กล่าวในการเปิดงานว่าปัจจุบันศาสนาถูกมองว่ากินไม่ได้ไม่มีความสำคัญวัยรุ่นมักมีแนวคิดนี้มากขึ้นแต่แท้จริงแล้วมนุษย์ต้องมีศาสนาเป็นตัวชี้แนะอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร
ว่าเป็นศูนย์ได้
อะไรเหมาะ อะไรไม่เหมาะรู้จากบาปบุญคุณโทษ
อย่างเป็น สังคมยาวนานแลกเปลี่ยน
อาหารกายก็ต้องมีอาหารใจเองก็ต้องมีจะขาดทั้งสองไม่ได้
ก็ขออนุโมทนา เพราะฉะนั้นก็ ขอฝากไว้
การวางแผนให้คนสนใจศาสนาจึงสำคัญโดยเฉพาะในสังคมเมือง
ให้เป็นแนวคิด ในการสร้างและก็ ทาน แต่ว่าที่
หลักอันนี้นี่เป็นหลักธรรมที่สำคัญที่เราจำเป็นต้องมีทั้งสองทาง อาหารกายก็ต้องมีอาหารใจก็ต้องพร้อม ศาสนานี่เป็นตัวชี้แนะให้พวกเราได้มีทั้งอาหารกายเขาเรียกว่า physical nutriment แล้วก็มีอาหารใจเป็นหลักสำคัญ
เครือข่ายถือว่า
ด้านพระธรรมวชิราจารย์รองเจ้าคณะกรุงเทพมหานครกล่าวว่า
วัด อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น
กว่า 20 ปีที่ริเริ่มจิตอาสาคิลานธรรม
ของเครือข่าย เพราะว่าวัดนั้นถ้าพูดถึงองค์กร
ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเป็นัการรวมกลุ่มของพระสงฆ์จิตอาสาก่อนมาเป็นพระคิลานุปถากดูแลสุขภาวะพระสงฆ์โดยไม่ขัดหลักพุทธศาสนาใดๆการทำงานต้องอาศัยเครือข่ายนับเป็นเรื่องดีที่จะผลักดันจิตอาสาไปสู่โรงเรียนหน่วยงานการมีจิตอาสาจะทำให้งานนั้นถูกสืบสานอย่างต่อเนื่อง
หล กๆเช่นสถานศึกษาอย่างคลินิกของเราเนี่ย คลินิกใจ
ทั้งนี้ภายหลังเปิดงานได้มีการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจนเวทีแลกเปลี่ยนในประเด็นทิศทางและความคาดหวังต่อการดำเนินงานของกลุ่มพระสงฆ์และเยาวชนพุทธจิตอาสาเพื่อการพัฒนาสถานศึกษากับพื้นที่สุขภาวะ กิจกรรมระดมความคิดออกแบบแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมของกลุ่มพระสงฆ์และเยาวชน หนึ่งในกิจกรรมนี้มีเป้าหมายที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน และสนับสนุนงานหรือโครงการของคณะสงฆ์ในด้านต่างๆ ให้ครอบคลุมต่อไปในอนาคต
ขออนุญาตครับผมมองกล้องนะครับ พร้อมครับ หนึ่งสองสาม ครับอีกครั้ง